สสพปชรไม่เชื่อแค่เรื่องหวยทำสจดำขายยกครัวย้อนถามปมแก้ไขเกินราคาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนายสายันยุติธรรมสสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์กรณีที่นายธวัชชัยทองอ่อนหรือสจดำอดีตสจจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อเหตุยิงตัวตายพร้อมทั้งยิงภรรยาและลูกรวมเสียชีวิตสี่ศพว่าตนเองสนิทกับสจดำมา ยี่สิบ ปีแต่เพิ่งทราบหลังจากเสียชีวิตว่ามีโควต้าลอตเตอรี่แต่ส่วนตัวเชื่อว่าแค่เรื่องนาวาตรีสมรักคำสิงห์อดีตนักชกมวยทีมชาติไทยทวงค่าลอตเตอรี่คงไม่เป็นเหตุที่สจดำจะยิงตัวเองและครอบครัวคงไม่ถึงขนาดฆ่าลูกเมียเพราะเขารักครอบครัวมากนายสายันกล่าวอีกว่าเมื่อคืนวันที่ สิบ พฤศจิกายนตนได้ไปที่เกิดเหตุที่เจอกับนาวาตรีสมรักทราบว่าเพิ่งค้าขายกันแค่สองเดือนซึ่งเป็นเรื่องการซื้อขายกันเมื่อถามว่าหากมูลเหตุเป็นเรื่องโควต้าหวยมองว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลควรแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนายสายันกล่าวว่าราคาหวยเป็นเรื่องที่พูดกันมานานแล้วหลังจากยึดอำนาจปี ห้าเจ็ด มีการเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้โดยแต่งตั้งอดีตผบ.ทบ.มาแก้ปัญหาให้ประชาชนให้ได้ซื้อหวยในราคาไม่เกิน แปดสิบ บาทซึ่งทำได้ประมาณ สอง ปีหวยก็กลับมาราคาสูงเหมือนเดิมดังนั้นเป็นเรื่องที่กองสลากควรทบทวนตั้งนานแล้วเรื่องหวยคงไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้ฆ่ากันแต่คนเกี่ยวข้องก็ต้องเอาไปคิดดูว่าถ้าเกิดจากเรื่องนี้จริงทำให้เกิดอาชญากรรมจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนายสายันกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ